สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาสรุปข่าวของหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มานำเสนอครับ บิ๊กตู่ปักหลักรวมไทยสร้างชาติ แยกทางกับบิ๊กป้อมสู่เป้าหมายเดียวกัน เป็นไปตามการคาดหมายภายหลังการประชุมเอเปก บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แสดงจุดยืนและอนาคตทางการเมืองชัดเจนขึ้น โดยมีรายงานว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ที่มูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ พลเอกประยุทธ์ได้เข้าพบบิ๊กป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ เปิดใจและพูดคุยถึงทิศทางทางการเมืองในอนาคต และได้มาลาเพื่อไปทำงานการเมืองกับพรรครวมไทยสร้างชาติ โดยจะมีการเปิดแถลงข่าวในช่วงเวลาที่เหมาะสมอีกครั้ง ภายหลังพลเอกประยุทธ์เดินทางกลับ พลเอกประวิตรได้โทรศัพท์เช็คแกนนำแต่ละกลุ่มว่า หากเกิดการเปลี่ยนแปลงในพรรคพลังประชารัฐ แล้วจะยังอยู่กับพรรคต่อไปหรือไม่ โดยนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ในฐานะผอ.พรรคพลังประชารัฐซึ่งจะย้ายตามพลเอกประยุทธ์ไปพรรครวมไทยสร้างชาติ ได้เช็คชื่อสสในกลุ่ม ซึ่งล่าสุดมีประมาณ สิบสอง คน วันถัดมาพลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่สนามกีฬาเคหะคลองจั่นบางกะปิกรุงเทพมหานคร โดยที่ไม่มีทั้งหมายงานและไม่มีการแจ้งสื่อมวลชน ซึ่งบางกะปิเป็นพื้นที่ของนางสาวทิติพัฒน์โชติเดชาชัยนันท์ สสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐหนึ่งในสามสสหญิงของกรุงเทพมหานครจากพรรคพลังประชารัฐที่มีกระแสข่าวว่าจะย้ายตามลุงตู่ไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติ และเมื่อวันพฤหัสบดีพลเอกประยุทธ์พร้อมด้วยนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เดินทางไปจังหวัดเพชรบูรณ์ ไปเป็นประธานในพิธีคิกออฟมาตรการช่วยเหลือและยกระดับรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก โดยมีนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐเจ้าของพื้นที่ให้การต้อนรับ ต่อมาช่วงค่ำวันเดียวกันภายหลังจากพลเอกประยุทธ์เดินทางกลับมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ นายสุชาติชมกลิ่นได้นำสสพลังประชารัฐจำนวนแปดคนเข้าพบพลเอกประยุทธ์ที่บ้านพักรวมถึงนายธนกรวังบุญคงชนะสสบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐที่พาสสสงขลาและว่าที่ผู้สมัครสสสงขลาพลังประชารัฐเข้าพบในเวลาไล่เลี่ยกัน โดยมีนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองและหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติอยู่ด้วย มีรายงานข่าวว่าพลเอกประยุทธ์จะยังไม่สมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติในเร็วๆนี้ แต่หากมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคแล้วจะนั่งเป็นประธานที่ปรึกษาพรรครวมไทยสร้างชาติและจะเป็นแคนดิเดตนายกเบอร์หนึ่งขณะที่นายพีรพันธ์จะเป็นแคนดิเดตนายกเบอร์สอง และเมื่อผู้สื่อข่าวซักถามถึงความชัดเจนทางการเมืองพลเอกประยุทธ์ตอบว่าเมื่อถึงเวลาแล้วจะพูดเอง จังหวะก้าวช่วงนี้จึงเป็นการเตรียมการเดินเข้าสังกัดพรรคการเมืองใหม่ให้เป็นไปตามกฎหมายและขับเคลื่อนองคาพยพต่างๆตอบสนองเป้าหมายทางการเมืองของตนเอง โดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์ยังเป็นนายกรัฐมนตรีที่อยู่ในบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐ จะยังไปสมัครพรรคการเมืองอื่นได้หรือไม่ นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีมือกฎหมายของรัฐบาลการันตีว่าทำได้ เพราะจะไม่ดูคุณสมบัติในระหว่างที่ยังไม่มีความจำเป็นต้องเลือกนายก อย่างไรก็ตามแม้กฎหมายไม่ห้ามแต่ในฐานะที่ตนเองเป็นนายกตามบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐ จะกระโดดไปสมัครสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติก็อาจจะขัดความรู้สึกอยู่บ้างแต่ด้วยสถานการณ์ที่จำเป็นก็ต้องรีบแสดงความชัดเจนเพื่อดึงดูดให้กลุ่มการเมืองและกลุ่มทุนต่างๆเลือกข้างตามมา หลังจากมีความชัดเจนจากพลเอกประยุทธ์ได้เกิดแรงกระเพื่อมภายในพลังประชารัฐทันทีนอกจากกรณีนายสุชาตินำสสกลุ่มหนึ่งออกตามบิ๊กตู่ไปแล้ว กลุ่มกวนมุ้งอื่นๆก็เริ่มขยับเช่นกัน ขณะที่กลุ่มสามมิตรนำโดยนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ยังสงวนแทงกักรอพิจารณาข้อมูลให้ครบถ้วนรวมทั้งกลุ่มมะขามหวานของนายสันติพร้อมพัฒน์เลขาธิการพลังประชารัฐอย่างไรก็ตามมีรายงานว่าร้อยเอกธรรมนัสอาจไม่กลับมามีบทบาทภายในพลังประชารัฐอย่างเปิดเผยแต่จะอยู่ทำงานเบื้องหลังให้กับพลเอกประวิตรรวมทั้งนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกเจ้าของพรรคเพื่อไทยตามที่มีกระแสข่าวว่ามีดีลลับก่อนหน้านี้ ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมาร้อยเอกธรรมนัสได้เดินทางไปเมืองดูไบสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ถิ่นพำนับของนายทักษิณและได้เดินทางกลับประเทศไทยแล้วแต่ก็ยังเก็บตัวอยู่หลังถูกผู้มีอำนาจไล่บี้จากที่ถูกกล่าวหาว่ามีความสัมพันธ์กับกลุ่มจีนสีเทาซึ่งร้อยเอกธรรมนัสได้อัดคลิปปฏิเสธไปแล้วว่าไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนจีนสีเทาดังกล่าว แม้นายทักษิณจะเคยปฏิเสธว่าไม่มีดีลลับอะไรกันแต่ก็มีท่าทีที่ดีกับพลเอกประวิตรและร้อยเอกธรรมนัสตลอดโดยบอกว่าตนเองไม่ใช่ศัตรูร้อยเอกธรรมนัสและร้อยเอกธรรมนัสเป็นรุ่นน้องเยอะเลยเคยอยู่พรรคเพื่อไทยเป็นคนเหนือด้วยรู้จักกันดี และก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือมาตลอดว่าพลเอกประวิตรอยากเป็นนายกตัวจริงแกนนำพรรคเพื่อไทยก็บอกเสมอว่าเพื่อไทยพร้อมร่วมงานกับพลเอกประวิตรแต่ไม่เอาพลเอกประยุทธ์ เป็นการเปิดประตูสู่การจัดตั้งรัฐบาลภายหลังการเลือกตั้งครั้งหน้า เพราะหากพรรคเพื่อไทยชนะเลือกตั้งแบบแลนสไลด์หรือไม่ก็ตามแต่ด้วยเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญและบริบททางการเมืองจะต้องอาศัยเสียงสวในการโหวตเลือกนายก ซึ่งเป็นที่รับรู้ว่าพลเอกประวิตรคุมเสียงสวได้จำนวนหนึ่งหากจับมือกับพลเอกประวิตรพรรคเพื่อไทยก็จะจัดตั้งรัฐบาลได้ง่ายส่วนบุคคลที่เพื่อไทยจะเสนอชื่อเป็นนายกอาจไม่ใช่แคนดิเดตหนึ่งในสามของบัญชีรายชื่อเพื่อไทยแต่จะเป็นพลเอกประวิตรตามกระแสข่าวดีลลับ ถามว่าเพื่อไทยชนะเลือกตั้งอันดับหนึ่งทำไมไม่เป็นนายกเอง โดยความชอบธรรมเพื่อไทยสามารถรวบรวมเสียงข้างมากรวมทั้งกดดันให้สวยกมือโหวตให้ได้ แต่ก็อาจจะสร้างความขัดแย้งทางการเมืองครั้งใหม่อีกครั้ง จะส่งผลให้หนทางที่นายทักษิณอยากจะกลับบ้านมาเลี้ยงหลานอาจล่มสลายลงไปอีก จึงวาดหวังว่าหากพลเอกประวิตรเป็นนายกจะสามารถประสานทุกฝ่ายเพื่อสร้างความปรองดองเปิดช่องทางให้นำทักษิณกลับมาได้ก็ถือว่าคุ้มค่ากับรายจ่ายทางการเมือง แต่การเมืองไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวรกลุ่มสามปอที่ยึดกุมอำนาจกว่าแปดปีไม่มีทางที่จะลงจากอำนาจง่ายๆในอดีตนายทหารที่ลงเล่นการเมืองส่วนใหญ่ลงจากอำนาจแบบไม่สวยแต่กลุ่มสามปอมีชั้นเชิงทางการเมืองที่แพลวพลาวลับลวงพลางจนนักการเมืองยุคนี้ตามแทบไม่ทัน ว่ากันว่าการแยกกันเดินของประยุทธ์ประวิตรมีการวางแผนไว้ระยะหนึ่งแล้วเพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าคะแนนนิยมของพรรคพลังประชารัฐตกต่ำลงเรื่อยๆ หากยังอยู่ในพรรคพลังประชารัฐด้วยกันก็อาจตายหมู่ การตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์ไปปักหลักที่พรรครวมไทยสร้างชาติจึงเป็นทางเลือกใหม่ประกอบกับคนรอบข้างของประยุทธ์ประวิตรไม่ลงรอยกันอยู่ชายคาเดียวกันก็เกิดแรงกระเพื่อมภายในองค์กรอยู่ตลอด การเปิดตัวของรวมไทยสร้างชาติจะดึงดูดสสและนักการเมืองจากพรรคต่างๆมารวมกันและจะเก็บคะแนนบัญชีรายชื่อจากกระแสนิยมลุงตู่สู้ระบอบทักษิณกับพวกล้มเจ้าได้รวมทั้งได้สสเขตในภาคใต้ที่ยังนิยมลุงตู่สำหรับพลังประชารัฐนั้นก็เน้นเก็บสสเขตเป็นหลัก หลังการเลือกตั้งครั้งหน้าหากฝั่งพรรคร่วมรัฐบาลเดินรวมกันได้แล้วสสมากกว่าฝั่งฝ่ายค้านปัจจุบันรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐก็จะจับมือร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลได้ พลเอกประยุทธ์ก็สามารถนั่งนายกต่อได้อีกสองปี แต่หากได้เสียงน้อยกว่าพรรคเพื่อไทยแล้วจัดตั้งรัฐบาลได้และหนุนพลเอกประวิตรเป็นนายกปลองดองอำนาจก็จะยังอยู่ในมือพี่ใหญ่ของสามปออีกถึงตอนนั้นพี่ใหญ่สามปอก็สามารถกุมทิศทางทางการเมืองตามแนวทางของพวกตนเองได้ หากผลลัพธ์ทางการเมืองออกมาเช่นนั้น ก็เป็นไปตามหมากเกมการเมืองของสามปอที่วางไว้อย่างแยบยล แต่เป็นเพียงกระดานใหม่ทางการเมือง ภายใต้โครงสร้างประเทศแบบเก่า ที่ยังไม่เปลี่ยนแปลง ท่ามกลางกระแสตื่นตัวทางความคิดของคนรุ่นใหม่ ที่กำลังเรียกร้องให้เกิดการปฏิรูปโครงสร้างประเทศทุกด้าน ซึ่งกำลังเขย่าโครงสร้างและสถาบันหลักของชาติ โดยที่สามปอยังแก้โจทย์ไม่ได้ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์มานำเสนอทุกวันอาทิตย์ สวัสดีครับ ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ